สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Brightness Control นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้นะครับก็จะช่วยทำให้เราสามารถ เลือกปรับความสว่างแต่ละแอปได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาเราปรับความสว่างของหน้าจอไว้เนี่ยมันก็คือมันจะมีผลกับทุกแอปพลิเคชันที่เราเปิดมาบนหน้าจอนะครับ แต่ว่าถ้าใช้แอปตัวนี้นะครับ เราจะสามารถเลือก ความสว่างนะครับ ระดับความสว่างให้เข้ากับ แอปบางตัวได้นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกนะครับ ไม่ให้เราแบบต้องมาปรับไปปรับมานะครับ เพราะว่าแอปบางแอปเนี่ยเราอาจจะรู้ว่าเราใช้แอปตรงนี้ตอนเวลากลางวันนะครับแอปบางแอปเราใช้ตอนกลางคืน เช่นตอนปิดไฟอะไรเงี้ยครับจะได้ไม่ต้องมา คอยปรับ ให้ยุ่งยากนะครับ โอเคตรงนี้นะครับ อ่าโหลดแอปมาแล้วนะครับ เปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยว grant permission ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็น Android หก นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เปิดข้อมูลผู้ใช้นะครับ Brightness Control อ่ะเสร็จแล้วก็กดปุ่ม Done เลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือเป็นหน้าจอของแอปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเลือกแอป ตัวมาทดสอบนะครับ อ่ะสมมุติว่าเป็นตัว Chrome แล้วกันนะครับ Chrome เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ตอนกลางวันนะผมจะใช้ตอนกลางวันก็จะเดี๋ยวปรับความสว่างไว้เอา เยอะๆนะครับ แล้วก็ นะครับแล้วก็ส่วนของตัวเกมนะครับเกมเนี่ยปกติเล่นก็เดี๋ยวปรับความสว่างไว้สุดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันแอปที่ จะปรับให้มันมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอเลือกก่อน อ่าแอปพันทิปนะครับ ปกติก็ไม่ได้ใช้ความสว่างมากนะครับ อาจจะปรับไว้มืดๆหน่อยนะครับ อ่าเพื่อเลือกปรับแต่ละแอปความสว่างตามแต่ละแอปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองกด Start Service นะครับ เดี๋ยวดูที่ Preference ว่ามีอะไรให้ปรับอีกนะครับ โอเค ไม่มีอะไรครับ อ่ะ ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยว ตอนนี้ผมเปิดรันแอปไว้แล้วนะครับ แล้วก็ในตัวส่วนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดแอปตัวแรกนะครับ ที่ตั้งไว้มืดสุดเลยนะครับ ก็คือพันทิปนะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอมันจะหรี่ลงมานะครับ แสงนะครับ ก็จะถูกปรับนะครับ อยู่ระดับต่ำสุดเลยนะครับ ตั้งไว้เพราะว่าส่วนใหญ่พันทิปนะครับ เล่นมันก็ไม่ไม่ต้องการแสงอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไว้เปิดอ่านกลางคืนนะครับ ก็ใช้แสงน้อยมันก็ประหยัดแบตดีครับ เอาเท่าที่แต่ละคนสามารถมองเห็นได้สะดวกแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปลองตัวแอปที่เป็นตัวเกมนะครับ นะครับ เกมนี้ส่วนใหญ่ก็จะตั้งไว้ครับความสว่างสูงๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้เห็นชัดครับ เห็นไหมครับ สว่างจ้าเลยครับ ก็จะเห็นชัดขึ้นนะฮะอีกแอปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองปรับมาที่ตัว Chrome นะครับ Chrome นี่ก็ปรับความสว่างไว้สูงนะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็จะใช้ตอนกลางวันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองกลับมาใช้พันทิปอีกทีครับ ดูว่าแอปต้องทำงานนะ เห็นไหมครับ แอปก็จะปรับความสว่างตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็ใช้แอปตัวนี้ก็สะดวกดีครับ ปกติเราก็จะต้องไปคอยปรับนะครับ ปรับตรงนี้เอานะครับ ว่าจะแอปบางตัวนะครับ ที่เรารู้ว่าเราจะใช้งานตอนกลางแดดอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ปรับความสว่างไว้สุดเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนใช้แอปเองเนี่ย เราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าแอปแต่ละตัวเนี่ย ตัวไหนบ้างที่เราใช้ตอนกลางวันนะครับ ตัวไหนใช้กลางแดด ตัวไหนใช้ในห้อง ตัวไหนใช้ส่วนใหญ่ตอนเวลากลางคืนนะครับ ก็เลือกปรับความสว่างให้เหมาะกับแอปที่เราใช้งานนะครับ เพื่อจะได้ช่วยให้เราใช้งานได้สะดวกที่สุด แล้วก็ประหยัดแบตมากที่สุดนะครับ โอเคครับ ขอให้ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์แอนด์แชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ